สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นคดีที่ทำให้ต้องโลกต้องตกใจไปอีกเหมือนกันนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นรูปนี้เพื่อนๆจะคิดยังไงนะครับ ครอบครัวที่มีความสุขพ่อแม่หล่อสวย ลูกน่ารักบ้านสวยเหมือนครอบครัวในฝันที่ว่าใครๆก็อยากมีใช่ไหมครับ แต่แล้ววันหนึ่งในเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบแปด ครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับ กลับกลายเป็นหัวข้อข่าวระดับโลก เพราะว่าชายในรูปคริสวัตอายุ สามสิบสาม ปีกำลังกลายเป็นคนที่ ต้องใช้ว่าปลิดชีพภรรยาตัวเองในขณะกำลังตั้งครรภ์นั่นเอง แล้วก็ลูกสาวสองคนด้วยมือของตัวเองนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองเฟรเดริกรัฐโคโลราโดนะครับสหรัฐอเมริกา คดีนี้ก็ไม่ใช่เป็นแค่การฆาตกรรมทั่วๆไปหรือว่าธรรมดานะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนมีความรัก ความลับนะครับ ที่ซ่อนอยู่หลายชั้น และก็ที่สำคัญนะครับ มันเป็นคดีที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าเราจะไว้ใจคนข้างๆตัวเราได้ไหมนะครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนาร่วมกันว่าอะไรที่ทำให้ชายที่ดูเหมือน พ่อที่ดีถึงขั้นทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือตัวเองนะครับ และทำไม Netflix ถึงต้องทำสารคดีเรื่องนี้มาด้วยนะครับ เตรียมตัวกันให้ดีนะครับ เพราะเรื่องราวที่เล่าจะวันในวันนี้นะครับ อาจจะทำให้เพื่อนๆต้องคิดใหม่คำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะครับผม ก่อนที่เราจะไปถึงเหตุการณ์ที่เลวร้ายนะครับ มาทำความรู้จักกับครอบครัวนี้กันก่อนนะครับแชนนอนวัตอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นคนที่ชอบแชร์ชีวิตครอบครัวลงโซเชียลมีเดียมากๆ เธอทำงานให้กับบริษัทเลเวลที่เป็นแบบบริษัทขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จด้วยเลย แล้วก็บน Facebook ของเธอนะครับ ก็เต็มไปด้วยรูปครอบครัวที่ดูมีความสุขนั่นเอง แล้วก็คริสวัตนะครับ อายุ สามสิบสาม ปีทำงานเป็นโอเปอเรเตอร์ให้กับบริษัทน้ำมัน ดูเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยชอบโซเชียลสักเท่าไหร่ แต่ก็ปรากฏในโพสต์ของภรรยาเป็นประจำนะครับ ดูเหมือนเป็นสามีที่ดีพ่อที่ดี แล้วก็ยังมีลูกสาวสองคนคือเบลล่าอายุสี่ขวบ แล้วก็เซเลสอายุ สามขวบหรือว่าซีซี่นั่นเอง แล้วก็เด็กๆก็น่ารักดูมีความสุขกับครอบครัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นแชนนอนกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สามด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นลูกชายที่ชื่อว่านิโกะนั่นเอง โดยที่พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านสองชั้นสวยๆที่เฟรเดริกเป็นชุมชนที่ปลอดภัยดูเหมือนที่ แบบ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งอ่ะที่ต้องการนะครับในในจุดจุดนั้น แต่ในความจริงแล้วนะครับ เบื้องหลังครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบแบบนี้ มีปัญหาซ่อนอยู่หลายๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะครับ พวกเขามีหนี้สินค่อนข้างมาก รวมถึงหนี้จากการที่แชนนอนทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม และก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลครอบครัว ปัญหาความสัมพันธ์นะครับ แม้ว่าจะดูดีจากภายนอกนะครับ แต่คริสเริ่มรู้สึกตัวเองว่าถูกควบคุม และก็เริ่มมีปัญหากับการที่แชนนอนชอบโพสต์เรื่องส่วนตัวบนโซเชียล และที่สำคัญที่สุดนะครับ คริสเริ่มมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น ปัญหาเหล่านี้ก็ค่อยๆสะสมเรื่อยๆ จนกระทั่งเหตุการณ์ได้เปลี่ยนทุกอย่างนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาถึงวันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ ในปี สองพันสิบแปด เป็นวันที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ แชนนอนเดินทางกลับจากการเดินทางธุรกิจที่อาริโซนา เพื่อนของเธอไปส่งที่บ้าน และก็นั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ใครได้เห็นแชนนอนมีชีวิตนั่นเอง กล้องวงจรปิดบันทึกได้ว่าแชนนอนกลับถึงบ้านตอนตีสอง และก็ไม่มีใครเห็นเธอออกมาจากบ้านอีกเลย เวลาผ่านไปไปจนถึงบ่ายนะครับ เพื่อนของแชนนอนเริ่มกังวลแล้ว เพราะเธอไม่ได้รับโทรศัพท์ ไม่ตอบข้อความ และก็พลาดนัดหมายสำคัญ ซึ่งไม่เหมือนเธอเลยนะครับ เพื่อนก็เลยไปที่บ้านแล้วก็โทรตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึงเขาก็เจอคริสที่กำลังกังวลเรื่องภรรยาแล้วก็ลูกๆที่หายไป คริสบอกกับตำรวจว่าเช้านั้นเขาตื่นมาก็เห็นว่าภรรยาแล้วก็ลูกๆหายไป ไม่รู้หายไปไหน เขาคิดว่าอาจจะไปหาเพื่อนแบบคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ที่แปลกก็คือเมื่อคริสให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาดูไม่ค่อยเศร้าหรือว่ากังวลเท่าไหร่ ก็พูดจาเฉยๆ แล้วก็ที่แปลกกว่านั้นเขาพูดถึงภรรยาในอดีตแบบไปแล้ว เหมือนรู้ว่าเธอแบบเสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะครับผม ตำรวจเริ่มสงสัยเพราะว่าหลายๆอย่างอ่ะ อย่างเช่นทำไมแชนนอนถึงทิ้งโทรศัพท์ไว้ในบ้าน ทำไมถึงพลาดนัดงานสำคัญ และทำไมคริสถึงดูเฉยๆ และทำไมเขาถึงพูดถึงภรรยาแบบเหมือนเป็นอดีตนะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนปัจจุบันสักเท่าไหร่ การสอบสวนเริ่มขึ้น และก็ความจริงที่น่าสยดสยองก็ค่อยๆเปิดเผยออกมา เมื่อตำรวจสอบประวัติของคริสนะครับ พวกเขาพบว่าเขากำลังมีความสัมพันธ์กับนิโคลนะครับ เพื่อนร่วมงานและก็เขาเพิ่งจะบอกเธอว่ากำลังจะหย่าร้างแล้วก็เป็นโสด นี่คือจุดเปลี่ยนของการสอบสวนนั่นเองนะครับผม และในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ หลังจากที่หลักฐานต่างๆชี้ไปที่คริส ตำรวจก็เชิญเขามาสอบสวน ในห้องสอบสวนคริสพยายามปฏิเสธทุกอย่าง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้บอกว่ามีหลักฐานนะครับ และก็พูดถึงการทดสอบเครื่องจับเท็จ คริสก็เริ่มแตกสลายขึ้นมา ในที่สุดคริสก็ได้รับสารภาพ แต่ก็ยังมีการแบบโกหกอยู่เช่นเดิมนะครับ เขาก็ได้อ้างว่าเขาฆ่าแชนนอน เพราะโมโหที่เห็นเธอฆ่าลูกๆก่อน แต่ว่านี้ก็เป็นการโกหกอีกเหมือนกันนะครับ จนสุดท้ายความจริงที่เขาสารภาพก็คือทีหลังนั่นเอง เมื่อแชนนอนกลับมาจากการเดินทางในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ เธอก็ได้รู้ถึงความสัมพันธ์ของคริสกับผู้หญิงอื่น พวกเขาก็ทะเลาะกัน คริสก็เลยบอกว่าต้องการหย่าร้าง ในขณะที่แชนนอนก็พยายามประคองความสัมพันธ์นั่นเอง แต่คริสกลับคิดแต่เรื่องความสัมพันธ์ใหม่ของเขา เขาต้องการความเป็นอิสระ ต้องการชีวิตใหม่ ทำให้เขาได้จัดการแชนนอนด้วยการบีบคอในขณะที่เธอกำลังตั้งท้องถึง สิบห้า สัปดาห์ หลังจากนั้นเขาก็ได้ใส่ศพแชนนอนไว้ในรถ แล้วก็ปลุกลูกๆขึ้นมา บอกว่าจะพาไปหาแม่ เขาก็ขับรถไปที่อนาดาโกนะครับ แหล่งแบบที่เขาทำงานอยู่เป็นแหล่งขุดเจาะน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นที่ห่างไกลผู้คนแล้วก็มีถังน้ำมันขนาดใหญ่ ที่นั่นเขาได้จัดการลูกสาวทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นเบลล่าและก็เซเลส เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะครับ แล้วก็ที่โหดร้ายที่สุดคือเบลล่ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ได้ขอร้องพ่อไว้ว่าอย่าทำนะครับ ก่อนที่เขาต้องจัดการเธอไป เขาได้ฝังศพแชนนอนในหลุมศพตื้นๆใกล้ถังน้ำมัน แล้วก็โยนศพลูกลงในถังน้ำมันดิบ หลังจากนั้นเขาก็กลับบ้านอาบน้ำไปทำงานตามปกติ แล้วก็แสดงท่าทีว่าเป็นห่วงครอบครัวที่หายไปนะครับ การสารภาพของคริสทำให้ทุกคนตกใจ แล้วก็เขาได้จัดการครอบครัวตัวเองได้อย่างเลือดเย็น แล้วก็ยังสา- สามารถแสดงท่าทางแบบไม่รู้สึกอะไรได้ไปเป็นวันๆนั่นเองนะครับผม และคำถามที่ทุกคนถามคือทำไมคริสถึงทำได้นะครับ อะไรทำให้คนคนหนึ่งถึงขั้นฆ่าครอบครัวตัวเองได้ จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็มีหลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่นเรื่องบุคลิก คริสเป็นคนที่หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ไม่ชอบเผชิญหน้าเมื่อมีปัญหาเขาจะเก็บไว้ในใจ จนสะสมมาเป็นความรู้สึกทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ด้วย ความสัมพันธ์ใหม่นะครับทำให้เขารู้สึกตัวเองเป็นคนใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่แล้วมองว่าครอบครัวเป็นอุปสรรคนั่นเอง หรือว่าความเห็นแก่ตัวนะ ความคิดแค่ความสุขของตัวเองไม่สนใจว่าการกระทำของเขาจะส่งผลต่อคนอื่นๆยังไงรวมถึงลูกๆด้วย และสุดท้ายคือความขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนะครับ หลังจากได้จัดการครอบครัวครอบครัวตัวเองแล้วนะครับ ก็ยังสามารถกลับมาทำตัวเป็นปกติได้ แสดงให้เห็นถึงความขาดความเห็นอกเห็นใจนะครับ จนในที่สุดคริสก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ห้าคำพิพากษาไม่มีโอกาสรอลงอาญาและเขาอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับ ในวิสคอนซินนะครับ คดีนี้ก็เป็นคดีที่เรียกว่า Family Annihilator นะครับ หรือว่าฆาตกรทำลายครอบครัว ซึ่งเป็นประเภทอาชญากรรมที่น่ากลัวมาก เพราะว่าคนที่เราไว้ใจที่สุดกลับกลายเป็นคนที่อันตรายที่สุดนั่นเองนะครับผม เรามาดูประเด็นสำคัญของคดีนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ คดี Watts Family Murder ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่สำคัญแล้วก็มีหลายๆเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงสังคมนะ มันก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เห็นบนโซเชียลมีเดียก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะครับ หรือว่าการสังเกตการณ์อย่างเพื่อนของแชนนอน พอเห็นเรื่องราวมันแปลกแปลกแปลกไปก็ได้รีบแจ้งตำรวจเป็นทันทีนะครับผม หรือว่าหลักฐานก็เทคโนโลยีในช่วงนั้นในสมัยนั้นก็เริ่มมีการสอบสวนที่ดีขึ้น ทำให้ได้จับฆาตกรได้เร็วครับผม ก็นี่เป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นคดีที่น่าเศร้าที่เป็นเกี่ยวกับคดีครอบครัวนะครับผมก็ยังเป็นคดีที่ทำให้คนรู้จักเกี่ยวกับอาชญากรรมประเภทฆาตกรทำลายครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม หลังจากคดีนี้จบไปนะก็มีสื่อหลายเจ้าก็ทำ เป็นเรื่องราวนะครับ ให้ที่นำมาสร้างให้เราได้ชมกัน อย่างเช่น Netflix นะครับก็จะมีชื่อเรื่องว่า American Murder The Family Next Door นะครับ ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง สารคดีนี้ใช้วิดีโอจริง โซเชียลมีเดีย และการสอบสวนจริง ไม่มีการแสดงซ้ำ หลักฐานจริงทั้งหมด ได้รับความนิยมสูงมาก หรือว่า Lifetime ก็จะเป็นชื่อ Chris Watts Confession of Killer นะครับ ก็ฉายในปีเดียวกันนะครับ สองพันยี่สิบ เป็นภาพยนตร์ที่มีการแสดงซ้ำ ครอบครัวของแชนนอนไม่พอใจนะครับ เพราะว่าทำโดยไม่ขออนุญาตนั่นเอง แล้วก็ยังมีสารคดีอื่นๆอีกมากมายนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือคดีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในคดีนะครับ ที่สำคัญเกี่ยวกับ คดี True Crime ที่ทำให้มีคนติดตามมากที่สุด เพราะมีหลักฐานครบถ้วนและก็ มีความซับซ้อนทางจิตใจนะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคดีของ Watts Family Murder นะครับ ที่เป็นเรื่องราวที่เตือนใจว่าบางครั้งอันตรายที่ใกล้ตัวที่สุด กลับมาจากคนที่เรารักและก็ไว้ใจที่สุดเช่นกันนะครับ เป็นอีกคดีหนึ่งที่เราต้องมาคิดเรื่องราวความสัมพันธ์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การแบบจุดสังเกตต่างๆ ที่อาจจะบ่งบอกถึงอันตรายได้นะครับผม ก็เรื่องราวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีหลายช่องทำไปแล้วนะครับ แต่พอดีมันเกี่ยวเนื่องกับช่วงวันนี้มีอะไรนะครับ ก็เลยเอาคดีนี้มาทำนะครับ ผมก็ได้เคยฟัง รู้สึกว่าจะเป็นของหมอตังคดีนี้ถ้าผมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เคยฟังนะครับผม ก็ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลตรงไหนตกลงก็ต้องขออภัยในณที่นี้นะครับ ข้อมูลทุกอย่างเอามาจากทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมก็ เพื่อนๆก็สามารถติชมหรือว่าตรงไหนตกลงก็เม้นต์กันได้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์วันนี้มีอะไรหรือวันนี้เนี่ยอดีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวฆาตกรต่อเนื่องประวัติศาสตร์ภาพยนตร์หนังมังงะเพลงเกมนะครับ ก็ไม่แน่เผื่อทีวันอื่นๆอาจจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนคิดถึงหรือว่าเพื่อนที่ลืมไปแล้วก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ